สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ในชีวิตของโยเซฟ เพื่อที่จะค้นหาคำตอบว่า WHY ME หรือทำไมต้องเป็นฉันทำไมถึงต้องเป็นเรา ทำไมเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา พี่น้องครับชีวิตของโยเซฟต้องถามว่าทำไมโยเซฟถึง ทนได้ ท่านอาจจะ คิดถึงคำถามเหมือนกับที่เราตั้งคำถามครับก็คือ ท่านโยเซฟ จะคิดว่าหรือถามว่า WHY me ก็เป็นได้นะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับโยเซฟท่านมีความไว้วางใจในพระเจ้า ท่านรู้ว่าชีวิตของท่านนั้นมีผู้ที่ควบคุมดูแลอยู่ ความจริงแล้วเราจะเห็นสิ่งที่สำคัญ3ประการครับที่โยเซฟท่านตระหนักในชีวิตของท่าน และผมเชื่อแน่ว่าความจริงเหล่านี้ครับทั้ง3ประการนี้ จะช่วยให้เราสามารถทนต่อสถานการณ์ที่น่าเศร้า ทนต่อเหตุการณ์เลวร้ายทนต่อปัญหาวิกฤตอุปสรรคต่างๆ ที่รุมเร้าเรา ที่อาจจะเกิดจากตัวเราเองทำเองหรือบางครั้งเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เกิดจากคนอื่นทำหรือเป็นผลกระทบจากความชั่วร้ายหรือความบาปสากล พี่น้องครับประการแรกครับโยเซฟนั้นท่านตระหนักท่านรู้ว่าพระเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเผชิญอยู่และควบคุม ไม่เพียงแต่ควบคุมครับพระเจ้ายังทรงห่วงใยด้วย นี่เป็นประการแรกครับท่านรู้จักพระเจ้า ท่านเห็น สิ่งที่ท่านได้ประสบอยู่นั้นพระเจ้าก็เห็นเหมือนกันเพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงห่วงใย เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากนะครับในชีวิตของโยเซฟ ท่านไม่เคยสงสัยว่าพระเจ้ามองเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับท่านหรือเปล่า ท่านไม่เคยสงสัยว่า พระเจ้าห่วงใยท่านหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถามว่าทำไมท่านถึงมีความเชื่อมั่นขนาดนี้ ทำไมท่านถึงไม่สงสัย ท่านอาจจะถามว่า WHY me แต่เมื่อท่านถามท่านรู้คำตอบครับ มีประโยคนึง ที่สำคัญ ที่พูดถึง เรื่องของชีวิตของโยเซฟ ประโยคนี้ครับ พบถึง5ครั้ง และทุกครั้งที่พบ จะเป็นการพบหลังจากวิกฤตใหญ่ๆ ในชีวิตของโยเซฟ หรือแม้กระทั่ง ความพ่ายแพ้ต่อ สิ่งต่างๆที่เข้ามารุมเร้า ประโยคหรือวลีนี้ ก็คือ แต่ องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับโยเซฟผมขอพูดซ้ำอีกครั้งนะครับ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า สถิตกับโยเซฟ นี่คือ คำสำคัญวลีสำคัญวลีเด็ดเลยครับ ที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ซ้ำถึง5ครั้งด้วยกันครับ ในขณะที่ทุกสิ่งดูเหมือนเลวร้าย แต่พระองค์ก็ ยังคงสถิตอยู่กับโยเซฟ แม้ว่าโยเซฟจะถูกจับขังคุก อย่างไม่สมควรไม่สมเหตุสมผล ถูกกลั่นแกล้ง หรือถูกอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าท่านรู้ ว่าพระเจ้าสถิตกับท่าน ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องที่รักของผม อยากจะให้เราที่จะจับประเด็นนี้ให้ได้ครับ ว่าเราต้องตระหนักและประจักษ์ ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เป็นอื่นไปไม่ได้ครับถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้า เป็นอื่นไปไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราจะไม่สัมผัสกับการทรงสถิตของพระองค์ และเมื่อเราสัมผัสกับการทรงสถิตของพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วย พระองค์ทรงช่วยเราทันเวลาเสมอ แม้ว่าในบางครั้งบางคราวดูเหมือนว่าพระเจ้าอาจจะเงียบไป แต่พระเจ้าจริงๆไม่เงียบหรอกครับ เพราะพระองค์สถิตอยู่กับชีวิตของพวกเราเสมอ แน่นอนครับ ในพระคัมภีร์ใหม่ยืนยันหลายครั้งทีเดียว นะครับมากมายหลายครั้งจนกระทั่งเป็นหลักข้อเชื่อไปแล้ว เป็นหลักการที่สำคัญ เป็นศาสนศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์สถิตอยู่กับเราครับ และพระองค์บอกว่าเราจะไม่ละทิ้งท่านเลย และไม่มีอะไรที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นการยืนยัน ว่าการทรงสถิตของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราหรือในชีวิตของเรานั้นเป็นการทรงสถิตที่ถาวรครับ เป็นการทรงสถิตที่เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามการทรงสถิตนั้นยังคงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะต้องปลุกเอาความรู้สึกหรือความตระหนักนี้ขึ้นมาครับ ขณะที่เราถาม WHY ME คำถาม WHY ME นั้นไม่ได้เป็นคำถามที่ทำให้เราเป็นคนบาปหรือเราทำบาปนะครับ เป็นคำถามที่เราจะต้องแสวงหาคำตอบ และเป็นคำถามที่เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราจะสามารถอยู่กับวิกฤตนั้นได้ เราจะสามารถอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บที่บางครั้งไม่อาจรักษาได้ เราจะอยู่กับความทุพพลภาพอย่างถาวร ที่เรากำลังประสบอยู่ได้ เราจะอยู่กับความเสื่อมความแก่ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราท้อแท้ใจซึมเศร้าขมขื่นเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าสถิตกับเรา เหมือนกับที่โยเซฟท่านรู้ว่า พระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน แม้ทุกสิ่งเลวร้าย แต่พระองค์ก็ยังคงสถิตอยู่กับโยเซฟ แม้มรสุมจะพัด เอาเรือที่สาวก เหล่าสาวกกำลังจะเดินทางไปอีกฟากหนึ่งของ ทะเลสาบแกลิลี แต่ว่าพระเยซูพระองค์ทรง ประทับอยู่ในเรือครับ และพระคัมภีร์บรรยายว่าแม้ว่า เรือจะโคลงเคลงแต่จะพ้นภัยแน่นอน แม้ว่าพระเยซูหลับ แต่ว่าพระองค์ก็ยังอยู่ด้วย พี่น้องครับทำไมพระเยซูหลับครับ เพราะพระองค์ทรงเหนื่อยอ่อนใช่ไหมครับถูกต้องครับ นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งของการหลับ แต่พระองค์ก็ตั้งใจหลับ เพื่อที่จะให้บังเกิด ความเข้าใจ ในเรื่องที่ว่า ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม พระองค์อยู่ด้วยพระองค์ทรงช่วยได้แน่นอน แม้ว่าพระองค์ยังไม่ช่วยตอนนี้ แต่ในที่สุดลมทะเลพายุ ก็ยังต้องฟัง พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย เราทั้งหลายนั้นเป็นบุตรของพระองค์ เมื่อบุตรขอขนมปัง คุณพ่อบิดาก็คงจะไม่โยนก้อนหินให้นะครับ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องในวันนี้ หลายๆคนที่กำลังฟังเสียงศิษยาบาลนี้อยู่ ผมอยากจะหนุนใจว่า แม้ว่า เรายังอยู่ท่ามกลางมรสุมชีวิต เรายังอยู่ท่ามกลางความเจ็บไข้ได้ป่วย เรายังอยู่ท่ามกลางโรคร้าย เรายังอยู่ท่ามกลางอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นการทดลองล่อลวงเรา ขอพระเจ้า ให้เรามีความมั่นใจ ในการทรงสถิตของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเรา ทีนี้เรามาพูดถึงครับว่าทำอย่างไรครับ เราจะทำให้เรา กระตุ้นเอาความ แน่ใจความมั่นใจในการทรงสถิต ของพระเจ้า พี่น้องครับ ง่ายๆครับ แต่ต้องการวินัย ก็คือการอ่านพระคัมภีร์ เข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอครับ การเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ได้ทำเพราะเป็นพิธี ถ้าเราไม่ได้ทำ เพราะว่า เราถูกสั่งให้ทำ แต่เราทำวางอยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ วางอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า วางอยู่บนความ ไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่และเราแน่ใจในสิ่งที่เราเชื่อตามพระวจนะหรือพระคัมภีร์ แน่นอนครับ การเข้าเฝ้าพระเจ้าของพวกเราการอ่านพระคัมภีร์การไตร่ตรองการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวันแต่ละวันอย่างมีวินัย จะทำให้กระตุ้นการตระหนักรู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนครับนี่เป็นเรื่องราวของการกลับเข้าสู่สามัญหรือ back to the basic กลับเข้าสู่พื้นฐานชีวิต ประจำวันของเรา ทุกวันนี้ครับ เราอาจจะยังมีชีวิตที่ดีอยู่นะครับ อยู่ใน comfort zone ครับ แต่เมื่อไรก็ตามที่พระเจ้าให้เราออกจาก comfort zone มาเข้าสู่ combat zone ก็คือเป็นพื้นที่แห่งการต่อสู้ เป็นพื้นที่แห่งสงครามฝ่ายวิญญาณ เป็นพื้นที่แห่งการปกป้องความเชื่อความศรัทธาของเรา เพื่อที่เราจะรักษาความเชื่อศรัทธานี้จนกระทั่งถึงลมหายใจสุดท้ายนั้น นั่นคือ battlefield หรือ combat field หรือที่เรียกว่า combat zone ไม่ใช่ comfort zone นะครับ combat zone ก็คือเป็นสมรภูมิครับ คือครับเมื่อนั้นแหละครับ เราจะประจักษ์และเราจะตระหนักว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องพึ่งในการทรงสถิตของพระเจ้าเราแน่ใจ การที่เราอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ดื่มด่ำกับพระเจ้านั้น เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เป็นการติดอาวุธ ในการที่เราจะเข้าสู่ Combat Zone ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ชีวิตของเราหลายหลายคนนั้นอยู่ใน Comfort Zone แต่เมื่อไรก็ตามครับขณะที่เรา Comfort Zone อยู่เราต้องพร้อมรบเสมอ เราจะต้องฝึกสวมใส่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า ฝึกสวมใส่ในการที่เราจะซ้อมรบตลอดเวลา เตรียมพร้อมครับ แม้ว่าจะอยู่ใน Comfort Zone ก็ตาม เราจะต้อง พร้อมที่จะก้าวออกจาก Comfort Zone มาสู่ Combat Zone และ Combat Zone นี่แหละครับ เป็นการพิสูจน์ว่า พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์จะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง เราจะมั่นใจ ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อเกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ ผู้ที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับ ขอพระเจ้าอำนวยอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำอธิษฐานของผมที่ไปถึงพี่น้องที่อยู่ใน Combat Zone ขอพระเจ้าเสริมกำลัง และขอการสถิตของพระองค์ประจักษ์แจ้งและส่งผลทำให้เราจะมีกำลังการเสริมเรี่ยวแรงจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงห่วงใยเราทั้งหลายครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับ